สวัสดีค่ะ น้องลูกเกดนะคะ จากช่องลูกเกดฟอร์ดค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ จะมารีวิวรถฟอร์ดนะคะ เป็นรุ่น เอเวอเรสต์ค่ะ แล้วก็เป็นตัวของน้องใหม่ของ เอเวอเรสต์เลยนะคะ ก็คือ Everest Wildtrak นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นคันสีเทาค่ะลูกค้า ราคาจำหน่ายของตัวรถนะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าเหมือนเดิมของ เอเวอเรสต์เลยนะคะ แล้วก็เป็น สิบ สปีดนะคะ ลูกค้า แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นขับสี่นะลูกค้า ความเป็นขับสี่ของเขานะคะ ก็คือไฟหน้าจะเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ น้องเกดจะพาลูกค้ามาดูว่าตัวใหม่มันต่างจากตัวเก่ายังไงนะคะ ในเรื่องของโฉมนะลูกค้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเกดจะพามาดูทีละจุดเลยนะ เริ่มจากข้างหน้านะคะ ลูกค้าคำว่า Wildtrak ตรงนี้เลยค่ะ ลูกค้านี่ คือโมเดลมันจะเป็นแบบ เอเวอเรสต์ เนาะ แต่ติดคำว่า Wildtrak ตรงนี้ขึ้นมานะคะ จะเป็นฟอนต์นะคะ ลูกค้า เป็นเหมือนติดเพิ่มขึ้นมาเนาะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ค่อนข้างที่จะสังเกตสีมันจะกลมกลืนกันนิดนึงนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันออกมาเป็นแบบตัวใหม่นะคะคือว่ากระจังหน้าค่ะลูกค้า ความเป็น Wildtrak ของเรานะของกระบะเนาะมันจะเป็นสีเทากาไฟใช่ไหมคะ เราก็ยกสีเทากาไฟตรงนี้นะ เอามาใส่จากเดิมเป็นสีโครเมียม อันนี้จะเอาเป็นสีเทาของ Wildtrak เข้ามาใส่นะคะ กระจังหน้าตรงนี้นะเนี่ย กันชนหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเทาหมดเลยนะคะ ลูกค้านี่ ยกเอาความเป็นผสมผสานของ Wildtrak กับ Everest มาใส่รวมตัวกันนะคะ เช่นเคยค่ะลูกค้า ไฟ C-Cam ตรงนี้เป็นไฟที่โดดเด่นนะคะ ของ Ford ตรงนี้เลยนะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะทำงานเปิดปิดอัตโนมัติ รวมกับไฟหน้าด้วยนะคะทำงานแบบเปิดปิดอัตโนมัติเช่นกันค่ะ ตัวไฟนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็เป็นลูกแก้วสองดวงแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ อยู่ด้านล่างเนาะรุ่นนี้นะคะจะเป็นกล้องรอบคันเลยลูกค้ากล้องข้างหน้านะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย ฝังอยู่ตรงนี้นะคะ ใต้โลโก้ และแน่นอนค่ะความเป็นฟอร์ดของเรานะคะ โลโก้ชัดเจนมากเลยนะคะ ลูกค้าใหญ่นะคะ ลูกค้าทำให้เห็นชัดเจนในความเป็นฟอร์ดของเราเนาะ ส่วนล้อนะคะ เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงสิ้นเชิงเลยนะคุณลูกค้าก็คือว่าเป็นลายของเขาโดยเฉพาะนะคะ ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะลายจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือมันจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดนะคะ ตัดกับสีเงินนะลูกค้าตัดแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะมีหกหมุดนะคะลูกค้า แล้วก็มีคำว่าฟอนต์ฟอร์ดของเราอยู่ตรงนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ความเดิมของเอเวอเรสต์ของเรานะคะ ส่วนมากเนาะจะตกแต่งขอบต่างๆนะคะ ด้วยเป็นสีเงินนะลูกค้านะ แต่อันนี้เป็น Wildtrak เข้ามานะคะ ก็คือตกแต่งส่วนมากจะเป็นความสี กาเทากาไฟเข้ามานะคะ ลูกค้าแทนเป็นสีเงินโครเมียมเหมือนเมื่อก่อนนะนี่อย่างแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้านี่ ติดนะคะ เอามาเป็นสีเทานะคะ แล้วก็คำว่า Wildtrak ก็ ติดอยู่ตรงนี้นะคะทำให้เห็นว่าเป็น เอเวอเรสต์รุ่น Wildtrak นะคะ ส่วนด้านบนค่ะลูกค้าราวหลังคาตรงนี้นะ เปลี่ยนไปเลยนะคะ จากเมื่อก่อนจะเป็นแบบราวหลังคาสีดำแล้วก็แนบลงมานะคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบยกขึ้นมานะลูกค้านะ นี่อันมันคือความเปลี่ยนของเขาค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะเบาะประตูด้านท้ายนะคะทำงานแบบเปิดปิดแบบไฟฟ้าอยู่เหมือนเดิมนะคะมี kick sensor เรียบร้อยนะลูกค้านะแล้วก็มีระบบป้องกันการหนีบมาแล้วนะคะ นี่แบบนี้เลยส่วนเบาะตอนที่สามค่ะทำงานแบบไฟฟ้านะลูกค้านะเพียงแค่เรากดปุ่มมันก็เปิดปิดนะคะในส่วนของเบาะเนาะ นี่ แล้วก็นี่ฝังคำว่าสี่คูณสี่นะคะทำให้เป็นเห็นว่าเป็นโฟวินนะคะแล้วก็คำว่าเอเวอเรสต์ตรงนี้นะเดิมๆของเขานะคะจะเป็นสีเงินนะลูกค้าแต่อันนี้เป็นสีเทานะคะสีเทากาไฟฝังเข้ามานะแล้วก็มีคำว่า Wildtrak อยู่ตรงนี้นะ ค่ะ ประมาณนี้เลยด้านหลังนะคะนี่ส่วนกล้องหลังนะลูกค้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งข้างใต้ตรงนี้นะ ค่ะเดี๋ยวน้องเกดจะพาไปชมของภายในของตัวรถนะคะว่ามันต่างจากของเอเวอเรสต์ปกติยังไงนะ ก็คือแน่นอนค่ะลูกค้าเขาผสมผสานของความเป็น Wildtrak เนาะก็คือเบาะนะคะเบาะเดิมๆของ Wildtrak นะคะจะเป็นหนังแล้วก็รันด้วยด้ายสีส้มแบบนี้นะคะลูกค้าแล้วก็ฝังคำว่า Wildtrak เข้าไปในตัวเบาะนะคะนี่ทำให้เห็นว่าเป็นรุ่น Wildtrak นะ เบาะนะคะทำงานแบบปรับไฟฟ้าแบบแปดทิศทางนะคะมีพร้อมมีที่ดันหลังเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้า นี่เลย เป็นการผสมผสานที่ลงตัวนะคะลูกค้าเป็นเอเวอเรสต์แล้วก็มาบวกกับ Wildtrak เนาะก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้นะคะน้องเกดพาให้ลูกค้ามาชมเฉยๆนะก็คือยังไม่ได้คุยถึงรายละเอียดอย่างชัดเจนนะคะว่าเขามี option อะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะแล้วก็ระบบความปลอดภัยมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาชมกันในคลิปหน้านะคะคลิปนี้คือพามาชมแค่ตัวน้องเขาแบบ แบบคร่าวๆก่อนนะคะว่าความสวยเขาประมาณไหนนะคะลูกค้าถ้าหากลูกค้าท่านใดนะสนใจนะหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถ add ไลน์มาได้นะคะเดี๋ยวน้องเกดทิ้งละทิ้งอยู่ไว้ให้เนาะหรือจะสายตรงมาก็ได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่นะคะลูกค้าสำหรับวันนี้ต้องมีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะต้องน้องเกดต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ